เรื่องที่ถามกันทุกคน ถามกันทุกรอบ
ลงหม้อสุกี้เหรอพี่
เออเอ้ยเจ้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Koi Talk by Easy Koi Center วันนี้ผมลุงหนุ่ม Easy Koi
ผมนัทครับอีซี่โค่ยเหมือนกันครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องที่ถามกันทุกคน ถามกันทุกรอบ ซื้อปลาแล้วถามกันตลอดเอาปลาเข้าบ้านต้องทำยังไงครับพี่นัท
หลักๆเลยครับ3ข้อที่เราต้องเป็นหลักการเลยนะฮะชัดๆ1ปล่อยปลา
อืม อืม
จากถุง2ลงยานะครับ3เนี่ยก็คือการสังเกตอาการครับว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
เยอะอะเฮียจำไม่หมดอะทำให้ดูได้ป่ะ1 2 3อะไรของเฮียเนี่ยอยากดูของจริง
โอเคจัดให้ครับ โดนเอาไปทำอะไรดี
ลงเลยป่ะลงเลยป่ะลงเลยได้ป่ะเอามาลอยทำไมเนี่ยไม่ต้องลอยแล้ว
ลงอะไรดี ลงหม้อสุกี้เหรอพี่
เออเอ้ยเจ้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ย
ใจเย็นนะใจเย็น
เออเออ
เด็กมาใหม่ต้องค่อยๆเล้าโลมเอ้ยไม่ใช่ครับ
อะไรอะไร
ต้ องเอาถุงแช่น้ำก่อน
ถุงอะไร
ถุงใส่ปลาโอเค
อ๋อถุงปลาคาร์ฟถุงปลาคาร์ฟใจเย็นๆ
โอเค อ่ะ
แช่ทำไมเล่าให้เพื่อนฟังนิดหนึ่ง
โอเคครับเราแช่นี่ฮะต้องบอกงี้ฮะปลาคาร์ฟเนี่ยธรรมชาติของมันเนี่ยมันเป็นปลาที่เขาเรียกว่าเวลาปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมเนี่ย
อืม
มันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ
อ๋
เราทำอะไรแบบปุบปับไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาปลามาใหม่
อ
จากที่หนึ่งนะครับมากลับมาสู่บ้านเราเนี่ย
อืม อืม
น้ำเนี่ยอาจจะอุณหภูมิไม่เท่ากัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาลอยน้ำสักประมาณ15นาทีฮะแล้วก็
15 นาที
15อย่างต่ำให้เพื่อให้อุณหภูมิภายนอกกับภายในถุงเนี่ย
โอเค ได้ได้
มันเท่ากันครับ
โอเคครับแล้วก็
ปลาเขาจะได้ไม่เครียด
ให้เขาชินกับอุณหภูมิก่อน
ใช่ครับอันนั้นคือขั้นแรกนะครับคราวนี้มาถึงขั้นตอนที่2ในการปล่อยปลาออกจากถุงนะครับ
อืม
ขั้นตอนที่2ก็คือเอาน้ำที่เขาจะอยู่นะฮะเอาน้ำที่เขาจะอยู่เนี่ยใส่เข้าไป
อันนี้ที่ต่างวันนี้คือบ่อกักที่เรานี้ควรจะเป็นบ่อใหญ่กว่านี้นะครับในความเป็นจริงใหญ่กว่านี้นะ
ผสมไปสัก ครับ อันนี้ใส่ไปสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับสมมุติน้ำในถุงมาเท่าไหร่ก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ
ครึ่งหนึ่งมัดปากถุงขึ้นไว้ไหมหรือว่า
จะมัดหรือไม่มัดก็ได้ครับจะนั่งเฝ้าก็ได้หรือจะเหน็บไว้ก็ได้
อ่าฮะตอนนี้เรา
มัดไว้ก็ได้ทิ้งปากไว้
มัดไว้ให้เห็นภาพ
มัดไว้เบาๆแล้วกันนะ
ครับแล้วก็
อันนี้ก็เหมือนกันถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า น้ำในนี้มันมีต้องบอกว่าพารามิเตอร์ทางด้านเคมีเนี่ยในน้ำเนี่ยมันมีหลายตัว
ครับ อืม
ก็เมื่อกี้อุณหภูมิแล้วตัวหนึ่งก็อันอื่นๆเช่น pH เอยหรืออย่างอื่นๆอย่างเงี้ยฮะก็ให้เขาปรับตัวอีกนิดนึงค่อยเป็นค่อยไปเหมือนเดิม
อ๋อ ก็คือเอาน้ำในบ่อกักของเราเติมเข้าไปให้มันสารเคมีมันปรับตัวเข้าหากันให้ปลาเขาคุ้นเคยกับว่าเขาจะเปลี่ยน
ใช่ครับ
pH ไหมอะไรไหม ระหว่างนี้อ่ะอันนี้มัดปากถุงแล้วก็ลอยไว้เผื่อว่าปลาของพี่ๆตัวใหญ่นะครับเอาวางลงไปอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบแนวราบมันจะได้ไม่ดิ้นเยอะเนาะถ้าตัวเล็กจะพาดถุงกับขอบก็ปักกับปากขอบก็พอได้อยู่แต่ถ้าตัวใหญ่มัดปากถุงแล้วลอยไว้อย่างเงี้ยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วรอบสองอีกกี่นาที
เออส่วนใหญ่ผมทำ5 นาทีก็พอครับ
ประมาณ5 นาทีก็เขาให้ค่อยๆปรับตัว
5 นาทีเนี่ยถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดมันไม่มีอาการเนี่ย
ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีนะครับ
อาการอะไรเฮีย
มันจะดิ้นคือถ้าเกิดปลาจะน็อกน้ำเนี่ยมันจะดิ้น
อ๋อดิ้นทุรนทุราย
ใช่ฮะดิ้นพุ่งหรืออะไรประมาณนี้ครับ
อะไรอย่างนั้น พุ่งตกใจเครียด
ตกใจเครียด
โอ้ ถ้าเด็กอาชา
โอ้โห เด็กนี่มันพุ่งโอ้โหเข้าประเด็นตลอดนี้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ตัดเข้าประเด็นตลอดเวลา อันนี้18พัดป่ะครับ
เออนี่ช่อง18 พันหรือเปล่าอันนี้
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องทำ EP 18 พัดย้ำอีกทีหนึ่งนะอ่างเอ้ยไม่ใช่บ่อใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เราเป็นบ่อสาธิตเนาะ
ใช่ครับ ครับ
บ่อกักที่ดีไซส์ประมาณเท่าไหร่ดี
ผมแนะนำนะฮะบ่อยาง 1.5 เมตรสบายตัว
โอเค 1.5 เมตร
สำหรับปลาโตไซ นิไซเนี่ยผมลองแล้ว นิไซถ้าเกิดไซส์สักประมาณเกิน 4-50 เนี่ยใช้สัก2
ครับ
เมตรก็โอเค
ดี
อ่าฮะ
1.5 เมตรใส่น้ำ60 เซนมันจะได้น้ำประมาณตันหนึ่งพอดีเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะสาธิตวิธีคำนวณน้ำให้ดูแต่ว่าอันนี้เอาจำง่ายๆก่อนนะครับบ่อ
อ่า
1.5 ตันใส่น้ำ60 เซน ได้น้ำ1ตันพอดี
อืม
โดยทั่วๆไป
ครับ
เอายังนะเฮียอยากลงหม้อเอ้ยไม่ใช่อยากลงบ่อแล้ว
อ่ะโอเค คราวนี้นะฮะอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมเนี่ยในบ่อกักเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับคือบ่อกักที่ดีเนี่ยหนึ่งโอเคผมฝาปิดก่อนเลยเพราะว่าการปลาโดดออกฮะอันที่สองเนี่ยออกซิเจน ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับปลาคาร์ฟต้องมีออกซิเจนให้เพียงพอกับเขานะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยถ้าเป็นไปได้มีอุปกรณ์เขาเรียกถังกรองด้วยก็ดีถังกรองมันก็จะมีปั๊มนะฮะดูดขึ้นถังกรองพวก ที่เป็นถังสีฟ้าๆครับที่เราเคยเห็นนะฮะมีวัสดุกรองแล้วก็สามารถที่จะกรองกลับมาได้ด้วยนะครับ
ครบละ
ครับ
15 นาทีลุยเลยนะเทเลยนะเทเลย
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหนี่ยังไม่ทันถอดเลยจะลุยเอ้ยไม่ใช่
อะไร ทำไมมันหลายขั้นตอนนังทำไมอะก็แช่แล้วไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก็อย่างนี้ครับน้ำที่มาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรบ้างคือพูดง่ายๆว่าเราไม่ควรเอาพวกเชื้อโรคเข้าบ้านดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค ไม่เอาน้ำในถุง
เราควร จะตักเฉพาะตัวปลาครับใช่ฮะเอาเฉพาะตัวปลาออกมาดีกว่า
อ๋อ เอาจากตัวปลาออกไม่เอาน้ำในถุง
ใช่ครับใช่ครับแล้วเอาค่อยเอาน้ำในถุงทิ้งไป
ยังไง
ครับโอเคมาครับ
คืนยังไง
งั้นเดี๋ยว
ช่วย
ช่วยผมแบะถุงหน่อยเดี๋ยวผมหยิบปลาออกมา
แบะถุงไว
เดี๋ย้วผมหยิบปลาออกมา
โอเค อือหือ
ครับจอมแหกเอ้ยไม่ใช่ฮะ
ลีลา
ลีลาเยอะครับ
ดู
นี่นะครับนี่โอ้โหดูนะโครงสร้างโอ้โห
เอ้ย เอ้ย
ขออีกตัวครับจับให้นิดนึงครับ
มันโรคตื่นเต้นง่ายอะเราอะ
เดี๋ยวนะโลกตื่นเต้นง่ายเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมด
วันนี้ซันเก้นะครับโอ้โหซันเก้นะฮะอีกตัวนึงครับ
อ๋อ โอ้โห
พี่หนุ่มช่วยตัดถุง ตัวนะฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ
ตัวเด็ดนี่ตัวเด็ด
อันนี้ตัวเด็ดโชว่าตัวใหญ่มากนะครับ
ตัวเด็ดเลย
นี่รู้สึกว่าโชว่าจากไดนิชินะครับโอ้โหดูโครงสร้างนะฮะ
โอ้โห
โหดมากนะครับโอ้โหโอเคครับแล้วก็เอาถุงออก
โอ้โห น้องสายโหดเหมือนโกรธใครมาเดี๋ยวขอเอาน้ำออกไปก่อนเฮ้ยทีมงาน
ครับ ทีมงานครับทีมงาน
ลุงแก่แล้วมาเอาถุงไป โอ้
ไงครับ
ผมนะ เป็นโรคอะไรไม่รู้เห็นปลาทีไรมันก็ตื่นเต้นทุกทีเดี๋ยวก่อนไปขั้นตอนต่อไปขอชมปลาสักแป๊บหนึ่งได้ไหมเฮีย
ผมขายเลยได้ไหมชอบตัวไหน
เล่า เล่าให้ฟังหน่อยเออ
<laughs> ได้
ชอบทุกตัวประเด็นคือชอบทุกตัว story สั้นๆดิอะแต่ละตัวมันดียังไงอะ
ได้ครับ ไอเอาเนี่ยสังเกตนะเป็นโกซันเก้หมดเลยนะครับโคกุซันเก้โชว่านะครับ
เออ ครบเซต
ผมเอาตัวซันเก้ตัวเล็กก่อนแล้วกันตัวนี้จากโมโมฮาโร่ครับ
อืม
ไออนาคตใหญ่แน่ปลาฟาร์มนี้นี่คือโคตรใหญ่ทุกตัว
เพิ่งได้แกรนด์แชมป์มา งานรอบล่าสุดเออ
ใช่ไออะไรนะไอยัง
เมลอีกต่างหาก
ถูกต้อง
ยังค่อยโชว์ All Japan
ยังโคโชใช่เป็นโมโมฮาโร่เนี่ยได้แชมป์มานะฮะ
ใช่
ดูนะตัวนี้เนี่ยสังเกตนะฮะจะเป็นซันเก้ที่มีตอนเนี่ย
อืม
เป็นบ้างๆเลยประมาณ 4 ตอนได้ใช่
เป๊ะมากเป๊ะมาก
แล้วก็ดำเนี่ยมาเนี่ยก้อนใหญ่แล้วรอรัดตัวนิดเดียวเนี่ยก็สุดยอดนะครับ
สังเกตเนี่ยสวยๆหายากถ้าเจอแล้วอย่าพลาด
ใช่แล้วฟาร์มเรามีเยอะด้วยนะครับ
อืม อืม
ตัวที่2เนี่ยโคคากุฮะอันนี้3ตอนมาตรฐานเลยครับจากไดนิชิฟาร์มนี้ไม่ต้องพูดถึง
แม่งล่ำ
เบอร์1 ของโลก
ล่ำยังกับพยูน
ใช่เบอร์1ของโลก
ไดนิชิก็แชมป์ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ไอตัวสีทึบไงทุกคนแบบโอ้โห
ใช่ครับ
ไซส์แบบมหึมา
มาคือมานั่นนะเป็นเมตรเลยนะแล้วดูดิตัวนี่เด็กๆนี่ก็30เซนได้แล้วมั้ง
ครับ อืม
ตัวสุดท้ายเนี่ยฮะโชว่านี่จากไดนิชิเหมือนกันดูดิฮะ
ขวัญใจมหาชน
อันนี้ขวัญใจมหาชนเขาเรียกอะไรนะทั้งลุ้นได้
อืม
เลี้ยงยาวๆลุ้นได้ หุ่นเหินอะไรก็โอ้โหดูนะ
ดำผ่าหน้า
ดำผ่าหน้า
แดงกี่ตอนเนี่ยแดง5 ตอนเป๊ะ
แดง 4-5 ตอนเนี่ยโอ้โห
นะดำบางส่วนมาแล้วด้วยมีกำลังใจส่วนที่
แล้วก็ body ก็โอเคแล้วก็ฝุ่นไม่เยอะ
อืม
โอ้สุดยอด
เฮียเห็นแล้วใจสั่นขายเลยแล้วกันมา
อ่ะผมตีราคาให้เลยแล้วกัน
เออ
ซันเก้ตัวเล็กเนี่ย ใครดูรายการเนี่ยโทรมาสายแรกเอาไป 8,500
โอ้โห
เอาแล้วครับทุกตัวมี cer หมดนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราวิ่งเบอร์ให้แล้วกันเดี๋ยวเราวิ่งเบอร์ให้อ่ะ
โคกูให้ 10,000
โอ้โห
โชว่าตัวนี้ 15,000 ครับ
โอ้โหเดี๋ยวบวกเลขไม่ทันเลย15,000บวก10,000 25,000ไอ้นี่เท่าไหร่นะอีก 8,500 25,000 8,500 33,500ลดอีก500ได้ไหมโทรมาตอนนี้เหมาหมดเลย
8,000 8,500 อ่ะให้
โอ้โห33เลขสวยขายกันเลยนะฮะ เอาไปไปทำงานทำงานมาต่อเรื่องลงยากันครับผม
โอเค โอเคครับ
มา
อ่ะ ลงปลาไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะลงยานะครับคราวนี้เคยสงสัยกันไหมว่าลงยาเนี่ยเราคำนวณปริมาตรน้ำกันยังไงนะครับ
อืม กะเอา
กะไม่ได้เรื่องนี้ผมพูดจริงๆนะผมตีมือพ่อผมไปแล้วขนาดพ่อผมเนี่ย พ่อผมเองผมยังไม่ยอมเลยเพราะว่า แกกะเอาเหมือนกันแล้วปลาก็ตาย
เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะไม่กะคือ
ต้องวัดและคำนวณ
อุปกรณ์หลักตลับเมตรและเครื่องคิดเลขเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาคำนวณกันเอาแบบเห็นเห็นจะจะ
ครับ เอาเลยพี่หนุ่มทำให้ดูเลยดีกว่าเอาสดๆเลยครับ
เนาะ เอาเลย เฮียถือเครื่องคิดเลขไว้ก่อนอันดับแรกครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำคือ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของบอ นะซึ่งแน่นอนอันนี้บ่อเมตรนะครับก็คือหน่วยก็คือ50เซนหรือ1เมตร อันดับที่2ห้ามพลาดจุ่มลงไปครับจุ่มลงไปความสูงของน้ำในบ่อเนาะปึ๊บอันนี้ได้ 24เซน
เท่าไหร่เอ่ย 24 เซนฮะ
24เซนก็คือ
เมื่อกี้บ่อเมตรหนึ่งใช่ไหมเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรรัศมีคือ50
ใช่
เซน
50เซนนะครับอันนี้ก็24เซนนะความลึกของน้ำพับ
ครับ สูตร
มา สูตรเดี๋ยววิ่งตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะปริมาตรน้ำในบ่อ พาย r กำลังสองคูณสูง เราไปทีละอัน
พายเท่ากับเท่าไหร่
พายคืออะไร 3.14 เอาแค่นี้งงๆง่ายๆก่อนนี่คือพาย นะครับ r คืออะไร r คือรัศมีบ่อแนะนำให้วัดเป็นเมตรเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่บ่อ
50 เซนเอ้ย
50เซน
บ่อเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรแต่รัศมีก็คือครึ่งหนึ่ง
1 เมตร รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง
ก็คือ 50 เซน
ก็คือ 50 เซนแต่เราทำหน่วยเป็นเมตรก็คือ 0.5 เพราะฉะนั้นพาย r กำลังสองคือ r 2ตัวคูณจุด5คูณจุด
5
5เท่ากับยังไม่จบยังไม่จบ แล้วก็คูณความสูงเหมือนเดิมหน่วยเป็นเมตร เมื่อกี้เราวัดได้24เซนคือจุด24เท่านี้นะครับตัวเลขนี้คูณจุด24เท่ากับหน่วยออกมาเป็นตัน เพราะฉะนั้นบ่อนี้คือจุด18ตัน พูดง่ายๆก็คือ188 ลิตร
180 ลิตรแล้ว
นะครับหรือว่า 0.18 ตันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปดูเรื่องปริมาณยา หน่วยมันจะเป็นต่อตันหมดเลยเราจะได้ประมาณได้ถูก นะครับ